งคืนนี้มีสหรัฐอีกแล้วที่
อ้าวอย่างสมมติถ้าพอหนูได้ยินชื่อสหรัฐหนูต้องแบบจำได้อย่างงี้ป่ะคะ
ที่เอ เอฟ Cafe
หนูต้องไปเป็นเพื่อนมันไม่
ฮะ
สมมติ
ต้องค่ะ
ไปด้วยดิ
ไปไปด้วย
อ้าวโหพ่วงไปตลอดเลย
คือพอแบบพอได้ยินชื่อสหรัฐคือต้องจำได้ไหมคะเฮ้ยพี่สหรัฐเหรออะไรเงี้ย
เออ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 
หรือว่าแบบไม่ได้สนใจอะไร
ก็พอบอกปุ๊บก็ไปเลยยอมไปเลย อยากไปเจออยากไปเคลียร์คือในใจก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้ามีทางนี้มาจีบแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าสาระจะไม่เอาอย่างน้อยๆก็แบบเอาไอ้เนี่ยไปเย้ยว่าแบบ โถจะไม่งอพี่หรอกอะไรอย่างงี้ นะสุดท้ายอ่ะปุ๊บเรามาพูดลองพูด
ฉันชนะ
ติ้ง
รู้ชื่อได้ไงอะ
นะ
ถามไหมคะว่ารู้ชื่อได้ยังไง
เจ๊เจ๊บัวลอยเหรอ
ได้ ป้าแก่ๆคนนั้นเขาบอกมา
บัวลอย ได้ได้รูปยังอ่ะ
ได้แล้ว
เหรอ คืนนี้เลิกงานเร็วว่ามีโอทีไหม
บอกก็จะแบบประมาณว่าชวนเพื่อนไปด้วยได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต้องดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะว่าว่างไหม
เหรอ
อ๋อว่าง
ไปกินข้าวกันเลย
อุ้ย
เกกี่เขาบอกว่าเนี่ยไปกินข้าวฟังเพลงมีโปรแกรมนักร้องดังๆมาด้วยนะ
ไม่มันมัน เนี่ย ปากซอยอ่ะมีคาเฟ่ของเจ้าวันนี้คืนนี้มีนักร้องดัง
จะดีเหรอ
สาระนิปุย นะ
งั้นฉันพาเพื่อนไปดูได้ไหม
ว่าไง ได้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 
ถ้าเพื่อนไม่ไปฉันก็ไม่ไป
ได้ได้ไปหนึ่งไปกันสามคนนะ งั้นเดี๋ยวคืนนี้มารับ
อืมกี่โมง
ฮะ
กี่โมง
สักประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งโรงงานเลิกโรงงานเลิกอ่ะ
โรงงานเลิกก็
โอเค
เออ
ฮะ
เสร็จปุ๊บทางนี้ก็ไป
งั้นเพื่อนเรา
เจอกันนะ
พี่สหรัฐไปด้วย
โอเค
เพราะว่าทำไมคุณคุณ
ทีนี้
เอ้ยแกต้องรู้ป่ะไม่ต้องรู้
รู้
สุดท้ายทีนี้ออกไปนะอันนี้มาเป็นกลับมาเป็นฉากคาเฟ่กลับมาเป็นฉากคาเฟ่คราวนี้รอน รอน รอนมาหารอนเนี่ยเป็นญาติกับกู๊ด
อ๋อย่าคุณป้าแก่
<laughs> รอนก็ เปิดฉากมาปุ๊บก็คือว่ารอนน่ะตั้งใจจะมาตามหากรีนแต่ว่าที่อยู่มันไม่ค่อยชัดเจนแล้วรอนก็ไม่รู้ว่ารอนจะ ไปเริ่มต้นที่ไหนรอนก็เลยมาหามาหาญาติคนนี้ที่คาเฟ่นี้ เพื่อที่แบบว่าเนี่ยมาบอกว่ามีธุระมาตามหาคน กู๊ดก็เลยบอกว่าโอเคงั้นคืนนี้เดี๋ยวกินข้าวไหมอย่าเดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวนั่งอยู่ นั่งฟังเพลงเดี๋ยวพอร้องเพลงเสร็จอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึง แล้วในระหว่างนั้นรอนก็อยู่ตรงนั้นไป ใช่ไหมพอรอนอยู่นั้นไปเสร็จปุ๊บปั๊มก็จะเข้ามา ปั๊มก็จะเข้ามาจีบ กู๊ด นะพอปั๊มเข้ามาจีบกู๊ดปุ๊บ ก็ เอางี้เออ กี่ไม่ต้องพูดว่าว่ามีว่ามีสารัตก็ได้ เพราะว่า
นักร้องดังมา
ปั๊ม ปั๊มมาเพื่อมาจีบกู๊ดอยู่แล้วไม่ได้มาโชว์ตัวไม่ได้มางาน เออ อ่ะลองกู๊ดกู๊ดลอง อยู่นั่งอยู่ที่ตรงนู้นลอยเข้าไป
นี่เหรอคะ
ค่ะ เออตรงนู้นก็ได้ลูกตรงนู้นก็ได้
เรียกว่าอะไรอ่ะ พี่มะกรูดเนี่ยครับ
ล ลอยก็มี ที่อยู่แล้วก็แบกมาเลยแล้วก็เข้ามาเจอคือหมายความว่าโทรเจอกันแล้วแหละว่าพี่เขารออยู่ข้างในแล้ว แล้วรอยก็เข้ามาบอกว่าแบบ เออรอนมากรุงเทพเพื่ออะไร อ่ะโอเคเข้ามา
พี่มะกรูด
เอ้ามาไงเนี่ย
เราก็มีพวกแบบปลาเค็มมาคำมาฝาก
แม่
<laughs> หิ้วฉลอมมา
โอ้ยแขกกล้วยทอด
กำลังจะพูดเลย
กล้วยทอด พี่มะกรูด
รอนเศร้าๆมาเลยนะแบบ
มาไงเนี่ยทานข้าวยัง
ยังไม่ได้ทานเลยอะพี่เพิ่งมาถึง
ทานข้าวยังเนี่ย
เออผมมีของมาฝากพี่ด้วย
อะไรอ่ะ
กล้วยแขก
แม่
กล้วยแขกบางปะกงอะ
ก็นั่งนั่งคุยกัน
นั่งก่อนดิ
มามานั่งก่อนเว้ย
นั่งก่อน
เหนื่อยมากเลยพี่ ร้อนเนาะกรุงเทพ
โอ้ยอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เห็นเหมือนที่บางปะกงเลย
แล้วรอนก็ดูเศร้าจนกูรู้สึกว่าแบบ มีอะไรเหรอมา เกิดเรื่องอะไรหรือเปล่ามากรุงเทพมีเรื่องอะไรไหมอะไรเงี้ย
มากรุงเทพอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า ทำไมช่วงนี้ดูเศร้าๆอ่ะ
ต้องมีสิพี่ ถ้าไม่มีผมก็ไม่มาหรอก
เรื่องอะไรอ่ะ
ผมมาตามหาแฟนอะ
หาแฟน
แฟนผมมันหนีผมมา ผมไม่รู้จะมาที่ไหนอะกรุงเทพที่อยู่ไม่ชัดเจน ผมเลยมาหานึกถึงพี่มะกรูดคนแรกผมก็มาหาพี่เนี่ย
ต้องถามว่าเขาว่าแฟนชื่ออะไร
ก็ไม่เป็นไรก็สงสารเขาอ่ะเออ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  มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยตามหาให้ละกัน
เออไม่เป็นไร
วันนี้เดี๋ยวพี่ต้องทำงานนะรออยู่นี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวไปพูดกับแม่ก็นะ
ปั๊บ สารัตเข้ามา สารัตเข้ามาจีบกู๊ด
เอาทำงานแป๊บนึง
โอเคพี่งั้นเดี๋ยว
กู๊ดก็ชอบปั๊มนะ
ใจเย็น
รอนก็แบบรู้สึกยินดีขอบคุณมากเลย
เฮ้ย ลุกมาหน่อยดิ
ขอบคุณมากนะ
รอนก็รู้จักนักร้องคนนี้นะอ่าเข้ามา เข้ามาเลยครับ
นั่งตรงนี้เลยเหรอครับ
ก็สมมุติว่าปั๊ม จะไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขานั่งคุยกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วปั๊มจะทำไงอ่ะปั๊มจะเดินไปนั่งกับเขาเลยเหรอ
ยืนรอดิครับ
ปั๊มก็ต้องเดินเข้ามาทักทายเขาก่อนแล้วทางนี้ก็อาจจะแนะนำอะไรเงี้ย ชอบชอบ
โอ้ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะลืม
ร้อน
อ๋อ
ชื่อร้อน
รอน
อืม
นี่สหรัฐสิทธิกุย
โอ้
ก็ยกมือไหว้เขา
สวัสดีเร็ว
โหสวัสดีสวัสดีครับผมนี่ผม เมื่อเช้าเมื่อ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเร็วๆ
เมื่อเช้าผมยังฟังเพลงพี่เขาอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหพี่ดัง
แย่เลย
เชิญนั่งเชิญนั่ง
งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอตัวกัน
เชิญนั่งเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมร้องนอกแล้วกันนะพี่คุยงาน
เออก็นั่งคุยกันปั๊มดูงงๆเนาะเวลาไปจีบหญิงงงๆงี้ป่ะเนี่ย
มือไปก่อนเลยอะ
ตั้งความ ตั้งตั้งความต้องการของเรามาก่อนว่าเราเข้ามาเนี่ย เราเข้ามาในฉากเนี้ยเพื่ออะไรใช่ไหมแล้วเราก็ทำ ตามที่เราต้องการอ่ะคือ ในการแสดงนะครับเด็กๆเราต้องมีความต้องการก่อนคือต้องการว่าจะทำอะไรต้องรู้ก่อนว่าวัตถุประสงค์ที่เราโผล่มาในฉากเนี้ยเราต้องการจะทำอะไรทีนี้พอเรารู้ความต้องการปุ๊บเนี่ยพฤติกรรมมันจะตามมาเพื่อเพื่อให้ได้ความต้องการนั้นสมมุติว่าครูเข้ามาครูอยากกินน้ำแล้วมันไม่มีน้ำปุ๊บครูก็ ครูจะครูเล่นละครแล้วครูเดินเข้ามากินน้ำเข้ามาปุ๊บไม่เจอน้ำ ความต้องการครูครูอยากกินน้ำครูก็ต้องมองแล้วครูก็ต้องบอกว่าเฮ้ยช่วยไปเอาน้ำให้หน่อยอันนี้มันก็จะรู้ว่าเรามาเพื่ออะไร ถูกไหมแล้วสิ่งที่การกระทำบอกว่าการการหาน้ำก็คือการกระทำเพื่อให้ได้มาเพื่อความต้องการนั้น เมื่อหาไม่เจอก็พูดบอกว่าไปเอาน้ำมาให้หน่อย นี่ก็เป็นพฤติกรรมซึ่งทำเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นอย่างปั๊มเข้ามาฉากนี้ความต้องการของปั๊มคืออยากมาจีบกู๊ดปั๊มก็จะต้องรู้ว่าปั๊มควรปั๊มจะทำยังไงอ่ะเพื่อเพื่อจีบกู๊ดให้ได้ ใช่ไหมสมมุติปั๊มมาเจอผู้ชายปุ๊บพอเขาแนะนำปุ๊บแล้วก็เออยินดียินดีที่ได้รู้จักปุ๊บแต่ใจของปั๊มก็ต้องให้ได้ในสิ่งที่ต้องการก็คือ จะได้นั่งคุยกับกู๊ดเพื่อจะจีบให้เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรแต่ถ้าเกิดว่าปั๊มไม่รู้ว่าปั๊มจะทำอะไรใช่ไหมมันก็จะไม่รู้ว่าทำอะไรนึกออกว่าพอไม่รู้ว่าทำอะไรปุ๊บมันก็จะนั่งแล้วยังไงต่อครับครูอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดปั๊มตั้งตั้งเข็มมาเลยว่าฉันจะเข้ามาจีบคนนี้ปั๊มก็จะรู้ว่าปั๊มจะต้องทำอะไรไอ้นี่อยู่เป็นก้างขวางคอปั๊มก็ต้องจัดการเขาออกไปพอเขาออกไปเสร็จปุ๊บได้อยู่ด้วยกันปั๊มก็จะรู้ว่าปั๊มจะเริ่มคุยยังไงคุยเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนก็ต้องมีความต้องการก่อนเหมือนเหมือนกันอย่างเมื่อกี้รอนเข้ามารอนก็ต้องการจะมาหากู๊ดเพื่อที่จะบอกว่าอาจจะขอมาพักด้วยชั่วคราวหรือว่ามาถามทางถามเรื่องเพราะฉะนั้นรอนก็จะรู้ว่ารอนเดินเข้ามาแล้วรอนต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ในสิ่งที่รอนต้องการนั่นแหละเหมือนกัน เราก็ต้องมีเป้าหมายคือก็ต้องมีความต้องการ ทุกคนจะมีอ่ะเวลาเข้ามา สมมุติผมบอกว่าเอ่อพอกู๊ดเดินเข้ามาแต่งหน้า ของหนูก็คืออิจฉาหนูก็จะรู้ว่าแบบทั่วไปเวลาเราไม่ชอบใครเราอิจฉาใครแล้วเราเราเมาส์เนี่ย มันจะเป็นยังไงเราก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราจะต้องทำอะไร เออเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องรู้ความต้องการของตัวละครก่อน เพื่อที่มันจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำพฤติกรรมอะไร ความต้องการนั้นถึงจะสำเร็จถึงจะได้มานะครับอ่ะขออีกทีหนึ่ง ปั๊มเข้ามาอีกทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้มันยังดูงงๆคราวนี้ปั๊มลองตั้งเข็มว่าปั๊มอยากจะเข้ามาคุยกับกู๊ดเพราะว่าสมมุติว่าตอนนี้มันก่อนโชว์มันประมาณสักสองทุ่มเดี๋ยวโชว์สองทุ่มครึ่งอย่างน้อยๆยังได้มาคุยกับกู๊ดมีของมาฝากมาจีบมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือดอกไม้หรืออะไรก็ได้ <laughs> โอเคได้เพราะตัวนี้รวย
ไหน ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
อ่ะสมมติอ่ะพอรอน รอนก็ต้อง ไม่สบายใจ นะ เกรงใจเขาด้วยที่ต้องมาพึ่งเขาแล้วก็ไม่สบายใจที่ต้องตามหาพีนไม่เจอ
เนี่ยพี่ ผมไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
ใจเย็น
ผมผมเกรงใจพี่ผมนึกถึงพี่ก่อนเลยพี่มะกรูด
โอ้ยไม่เป็นไร นี่ที่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
มันเลอะมันเลอะน้ำฝนนะพี่ตอนนี้ผมลงมาจากรถ มันเลอะ
ไม่เป็นไร
ผมเลยไม่รู้ทำยังไงเลยผมนึกถึงพี่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอทำงานก่อนละกันนะ
ผมมารบกวนพี่เปล่าเนี่ย
เอออ่ะเข้ามาปั๊มเข้า
ไม่เดี๋ยวจะช่วยหาให้ เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วขอทำงานก่อนละกันเนาะ
ได้เดี๋ยวผมงั้นผมรออยู่
นี่นอน สารัตสิทธิ์เพียคุยฝากเนื้อฝากตัวไว้เร็ว
อ๋อ
เฮ้ยดีครับดี
เนี่ย พี่ผมยังฟังเพลงพี่ผมพี่เมื่อของพี่เขาเมื่อเช้าอยู่เลย
สวัสดี โอ้ย